ทผลัมที่ถูกต้องห้ามกัดด้านขวาง เอ้ยห้ามกัดด้านตัดนะทุกคนต้องกัดด้านขวางเท่านั้น
อืม อืม
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่สวนแม่ มาลีนะคะสวนอินทผลัมแม่มาลีค่ะ เราเคยมาแล้วเมื่อปีนู้น <laughs> ซึ่งเราก็ไม่ได้มาหลายปีเพราะติดโควิด ประมาณนั้นแล้วค่ะนี่
อันนี้อยู่ที่
ตอนนี้อยู่ที่คลอง8หนองเสือฝั่งหนองเสือคลอง8 นะคะ
อ่าฮะ
เดี๋ยวเช็คอินไปให้ทุกคนไปดูในสวนกัน
โอเค อ่า นี่คือ
เรามาขโมยเบอร์รี่เขากินก่อนได้ไหม
ข้ามไปไงทุกคนอ๋อมีสุกบ้างไม่สุกบ้างเนาะ
เธอมีเบอร์รี่
เอาลองชิมสักอันสักอัน
ไม่เอา <laughs> เดี๋ยวป้าเขาจะหาว่าครับ
คือเบอร์รี่
เมื่อกี้ตอนเข้ามาเจอป้าเขาแล้วนะเจ้ามาลีเจ้าของสวน
จำได้ ดูสิทุกคนนี่
ลูกเบอร์รี่สุกแล้วด้วยทุกคน นี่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 
นี่คือบรรยากาศของสวนเขาเลยนะ
เพราะวันนี้ฝนตกช่วงนี้ฝนตก
มีคน
พี่คนขโมยป้ามีคนขโมยเบอร์รี่
ป้าฉีดยาหรือเปล่าคะ
นั่นแหละไม่กล้ากินไงประเด็นไม่ได้เห็นป้าฉีดยาหรือเปล่าทุกคนมันดกมากมารอบนี้
นี่เดี๋ยวซูมให้ดู
ฝั่งนี้ของป้าเขาเปิด
มาปีนู้นเนาะ
มาครั้งที่แล้วอะค่ะโซนนี้ยังไม่โตเลย
มันเป็นอีกพันหนึ่งนะ
อันนี้สีแดง สีแดงวันนี้คะณวันนี้นะณ แดงโลละ450สีเหลืองอยู่ที่200กับ250พี่เขาบอกเมื่อกี้
เราจะข้ามไปยังนี่
<laughs>
เราไม่ต้องเดินไปสู่กันได้มั้ง
ทุกคนตอนนี้มันยังไม่สุกเนาะ
เฮ้ยแต่มันสูงกว่าปีนั้นนะเว้ย
ใช่เพราะว่าเดี๋ยวเอาคลิปเก่ามาอินเสิร์ตดูนะคลิปเก่านี่คือเวลาเรามาเรายังมา ย่อเก็บอย่างนี้เลย
เออได้ย่อนะ ตอนนี้ไม่ถึงละ
แต่นะตอนนี้คือ ไม่ได้แล้วทุกคน อ๋อแสดงว่าป้าเขาแยกโซนแล้วทุกคนเนี่ยสังเกตดูซูมดูนะ คือเมื่อมาครั้งก่อนน่ะเรายังต้องมาเด็ดอยู่แถวแถวนี้เลย
ใช่ใช่
แต่ตอนนี้สูงกว่าหัวเราแล้วจ้าทุกคนแต่ว่าเหมือนกับอันนี้คิดไปเองนะเพราะตอนนั้นน่ะป้าเขาปลูกสีแดงใช่ไหม ป้าเขาปลูกสีแดงไว้ตรงต้นนู้นน่ะ แค่ต้นเดียวหรือสองต้นเมื่อก่อนป้าเขาบอกว่ามีสีแดงอยู่ต้นเดียวสีแดงคือจะหวานหน่อยแต่บางคนก็ว่าฝาดแล้วแต่ชอบอะนะแต่แพงกว่าสีแดงจะแพงกว่าทุกคนแต่เท่าที่สังเกตตอนนี้ป้าเขาแยกโซนแหละฝั่งเนี้ย
ใช่ นี่มานี่เลยมันถ่ายรูปไม่ถึงแล้วเหรอทุกคน
<laughs>
มันถ่ายรูปไม่ถึงแล้ว
ฝั่งเนี้ยจะเป็นสีนี้ทั้งหมดสีน่าจะเป็นสีเหลืองทั้งหมด
นี่ให้ดูฝั่งนี้ก่อน
ฝั่งเนี้ยน่าจะเป็นสีเหลืองทั้งหมดเล
นี่ เธอไม่ถึงหรอก
ย เห็นแต่หัวมา แต่ป้าโซนแหละ เพราะว่าฝั่งนู้นจะเป็นสีแดงทั้งหมดโน้นอาจจะเป็นสีเหลืองทั้งหมดแต่ฝั่งนี้เห็นน่าจะมีแดงเยอะ เอาไหนอะเอาทางนี้ได้มะ
นี่
ดื้ออีกแล้ว <laughs> ตัวอะไร
นกค่ะนก
นกนะ
ไม่ต้องกลัว ต้องกลัวเนาะ
<laughs> มันกลัวเนาะแต่ว่าไปก็กลัวนะนี่ไงไอ้ที่ถ้าลูกที่เขา
อันนี้มันร่วง
ลูกที่มันร่วงอ่ะป้าเขาก็บอกว่ามันช้ำบางทีก็อันไหนที่ใช้ได้เขาก็จะไปทำน้ำเขาจะไปต้มทำน้ำทุกคนนี่ตอนนี้จะเป็นสีแดงทั้งหมดเลยนี่เห็นปะ
อ๋อนี่
ดูสีแดงเจ๊ นี่ถ้าจะแดงจริงต้องนู่นเลย อันนี้ยังไม่แดงเท่าไหร่นะน่ะ
นี่คือสีแดง มันสุกหรือยังเนี่ย
ยังนู่นทุกที่สุกอยู่นู่น ดู นั่นแหละ สีแดงแดงคือแดงจริงๆ รู้สึกว่าจะอยู่ประมาณ 450 ถึง 600 นะกิโลหนึ่ง แต่เดี๋ยวนี้สีเหลืองถูกแล้วสีเหลืองอยู่ประมาณ 250 ถึง บางถ้าไม่สวยก็ 200 อะไรประมาณนี้ค่ะ ราคาถูกลงนะเพื่อนๆอย่างเงี้ยค่ะอยากจะมาเที่ยวอยากมาอะไรก็มาได้เลยที่นี่สวนอินทผลัมป้ามาลีค่ะคลอง 8 หนองเสือคลอง8หนองเสือหนองซำอ้อ
อยู่ที่ หันมา น้องชะมอ
คลองซำอ้อหนองเสือฝั่งคลองหลวงเอาจริงเหรอ
ครับ
ครั้งปีนั้นไม่มีใช่ไหม
ไม่มีถ้ามาช้าก็ปีที่แล้วจะหมดก่อนครับ
ปีนั้นเรามายังไม่ได้อันนี้
น้องร้องน้องร้องน้องร้อง
แต่อันนี้เพราะว่าปีที่แล้วมันออกมาเยอะ
อ๋อแล้วไอ้ที่แดงๆจัดๆอ่ะ
แดงกระจาดอยู่ต้นนู้นครับ
มันคนละพันใช่ไหมคะพี่
คนละพันครับ
หนูอยากชิมอันนี้หนูไม่เคยกินอันนี้แน่เลย
อ๋อ อ่ะ อันเดี๋ยวพี่เขาจะเด็ดให้ชิม
เพราะว่าปีนี้นั้นป้าให้
อันนี้ปีอันนี้ชื่อพันธุ์อะไรนะคะพี่
อเมริดางันครับ
อเมดดา
อเมดา
ฮันพี่เขาบอกไหนดูพี่เขาเก็บอเมดดาฮัน
เพราะปีนั้นป้าให้ชิมแค่อัน
เห็นไหมพี่เขามาดูแลเต็มที่เลยทุกคนบอกแล้วมาอุดหนุนคนไทยด้วยกันนะคะใครว่างๆก็มาเลยสวน อินทผลัมแม่มาลีจ้า
อุดหนุนคนไทยด้วยกันแต่อันนี้ลูกใหญ่นะ
อ่ะแล้วไอ้แดงๆสุดๆนี่ไม่ใช่ใช่ไหม
ไม่ใช่ครับอันนั้นก็จะเป็นอีกพันหนึ่งครับ
อันนี้ปีนั้นที่ป้าเขาให้เราชิมกันไง
อ๋อ อ๋อทุกคนวิธีเนี่ยเหมือนเดิมจะบอกวิธีการกินอินทผลัมที่ถูกต้องห้ามกัดด้านขวางเอ้ยห้ามกัดด้านตัดนะทุกคนต้องกัด
ครับ
อืม
ด้านขวางเท่านั้น
อืม
นั่นแหละวิธีกินอินทผลัม
ไง
หวาน
หรอ
หวานมาก
อ๋อปีนั้นเรามามันยังไม่มี
พี่เขาบอกว่าถ้ามาปีที่แล้วถ้ามาช้าช่วงท้ายๆฤดูอ่ะจะหมด
อืม
ใช่ค่ะนี่ ลูกแม่ พี่เขาไล่อะไรไล่นกเหรอหรือยิงอะไร เขายิงโจรใช่ไหมเราเป็นโจร
โอเคไป
ครับ
อีหยังก็
เขาจะกลาย
เขาจะค่ะ
ที่พี่เขาพูดอ่ะ
เพราะว่า
เขาจะกลาย
เขาปลูกจากต้นเม็ดครับอันเนี้ย
อ๋อ
อ๋อพอจะกายทุกคนอันนี้คือเมื่อกี้ที่พี่เขาให้มาใช่ไหม
อือฮะ
ส่วนอันนี้นะเดี๋ยวจะชิมดูนะทุกคน อันนี้ราคาเท่าไหร่คะ
อันนั้นอยู่ที่400ครับตัวนี้
อันนี้นะ400
อืม
ครับ
และอีเนี่ย
อันนั้นก็400เหมือนกันครับ
อ๋อถ้า
แล้วถ้า
แต่ว่า
สีแดงอะ400
สีเหลือง
สีเหลืองนะ250ครับ
อ๋อ
สีเหลือง250ทุกคนถ้าเกิดใครที่ติดแบบว่ารสชาติสีเหลืองนะคะให้แนะนำให้ลองสีนี้ดูเพราะมันจะหวานกว่ากัน หยิบผิดลูกปะวะ
อืมลองสีแดงทีนี้
อันนี้ก็จะหวานกรอบ แต่ว่าหวานไม่มาก
อันนี้กรอบแต่ว่าถ้าความหวานจะสู้ หวานหมดแหละตอนนี้คนชอบ
จำไม่ได้ใช่ไหมที่พูดโอเค
แต่ทุกคนมาชิมกันเองเลยป่ะ
ข้นเยอะเพราะมันจะหนืด
นี่คือ
อันนี้คืออะไรคะ
อันนี้คือไซรัป
ไซรัปทำจากอินทผลัม
ไซรัป น้ำอินทผลัม
เอาไว้ทำอะไรบ้างประโยชน์ของมัน
เพราะว่าบางคนเขาจะกินกับกาแฟบางคนก็เดี๋ยวจะลงผสมนมให้กินแล้วก็ไปเทขนมแพนเค้กอะไรเงี้ยแทนน้ำผึ้งอันเนี้ยจะคล้ายๆน้ำผึ้งอ่ะ
ทุกคนอันนี้คือไซรัปจากอินทผลัมสีแดงนะป้า ไม่ต้องใช่ไหมสีอะไรก็ได้
คือ สีอะไรก็ได้คือผสมกันเลย
อ๋อเพราะอินทผลัมเวลาสุกแล้วเขาจะสีเข้มๆน้ำตาลน้ำตาลทุกคน มาชิมแล้วนะมันจะหยด หอม <laughs> หวาน ถ้าใครเคยกิน น้ำอ้อยอ่ะ ใช่ไหมป้าน้ำอ้อยถ้าใครเคยกินน้ำอ้อยจะหอมหวานอย่างนั้นแหละ
อืม
แต่กลิ่นก็จะเพี้ยนจากน้ำอ้อยหน่อย
ใช่แต่ว่าด้วยความที่เขาจะหอมกว่าน้ำอ้อยอะค่ะ
อันนี้ลองผสมกับนม
อันนี้คืออะไรคะป้า อันนี้ผสมยัง
ผสมกับนมสดแล้วคนลองคนดู
อัน นี้คุณป้าให้ผสมกับนมนะคะทุกคนนี่จะบอกว่าเมนูใหม่ที่น่าลองก็คือ
ใช่หรอก
ไซรัปนมสดอะไรนะไม่ใช่อินทผลัมไซรัปนมสดนมสดอินทผลัม งงไปหมดแล้วอีแม่
อ๋อ
เข้าใจไหมเหมือนบลูเบอร์รี่โยเกิร์ตอะไรพวกเนี้ยประมาณเนี้ย
เออเออเข้าใจเข้าใจ
เหมือนกับนมสดสตรอเบอรี่อะไรประมาณเนี้ยทุกคน เมนูใหม่ป่ะคาเฟ่ไหนเนาะแนะนำเลยคาเฟ่ไหนที่จะเปิดนะแล้วแบบอยากได้เมนูสุขภาพไปลูกค้าลองนะ มาเอาไซรัปป้าไป แนะแล้วไปหากันเองเลยนะคะใน Facebook ไอ สวนอินทผลัมป้ามาลีใน Facebook
เดี๋ยวทิ้งให้เดี๋ยวทิ้งเบอร์ให้
search เองเจอ ตอนนี้ก็เจอ <laughs> ขอบคุณค่ะ อินทผลัมนะคะจะมี3ที่สวนป้ามาลีนะคะจะมีอยู่3สายพันธุ์ สีแดงคืออะไรนะตัวเอง
สีแดงก็เรียกลูกแดงนั่นแหละค่ะ
ลูกแดง
เพราะว่ามันกลายพันธุ์ค่ะจากต้นเม็ด
อ๋อมันกลายพันธุ์
แล้วก็มีดาฮาแล้วก็บาฮีค่ะ บาฮีเหลือง
ดาฮานคือสีแดงเนี่ยดาฮานคือสีแดงทุกคน
แล้วก็สีเหลือง
สีเหลืองคือ
บาฮี
บาฮี
สีไหนสีไหนหวานสุด
สำหรับแม่นะแม่ชอบสีเหลืองอยู่ดี
สีเหลืองโลละ
สีเหลืองโลละ200 250 <laughs> จำไม่ได้
สีแดง
สีแดง400แต่ว่าสามารถถ้าสมมติว่าใครเลือกไม่ได้ใช่ไหมคะก็มาเหมาไปได้เลยแต่ถ้าเกิดใครเลือกไม่ได้เหมือนแม่ก็คือเอาไปชิมอย่างละครึ่งโลก่อนก็ได้ค่ะแล้วก็มาได้บ่อยๆแต่ว่าแนะนำว่าถ้ามาช้ามาทีหลังเขาถ้ามันหมดฤดูกาลก่อนก็จะหมดไม่พลาดไม่ได้เพราะฉะนั้นแล้วเดี๋ยวสวนจะเปิดวันที่23นี้เดือนนี้คือเดือนอะไรวะ23ทุกคนค่ะมันจะเปิดที่23ปะ
24
24วันนี้23 นี่หว่า
วันนี้ที่23 ค่ะ
โอเค sorry ไปตัดเอาใหม่นะ 1 2 3อ่ะทุกคนคะสวนของป้ามาลีจะเปิดให้เข้าชมวันที่
เอาใหม่ค่ะ
24 กรกฎาคม 2566 นะคะเป็นวันแรกอาทิตย์ต่อไปใครจะมาแนะนำให้มาได้เลยแต่ถ้าเกิดไม่อยากเจอคนเยอะอยากจะมาเดินชมสวนอยากจะมาคุยหาความรู้คุณป้าแล้วก็แนะนำให้มาวันธรรมดาเปิดไหมคะวันธรรมดา
เปิดค่ะเปิดทุกวัน
เปิดค่ะ
เปิดทุกวัน
เปิดทุกวันค่ะแต่ถ้าเกิดว่าใครว่างมาเสาร์อาทิตย์ก็มาได้แต่ถ้าเกิดว่าจันทร์ถึงศุกร์ใครที่ว่างและอยากจะมาเดินดูแบบส่วนตัวมาอุดหนุนคนไทยด้วยกันแนะนำว่า ของนำเข้าเยอะแต่ถามว่าเรา ติดเขาเรียกว่าอะไรนะ
อุดหนุนคนไทยดีกว่า
อุดหนุนคนไทยด้วยกันดีกว่านะคะทุกคน ตามสบายเลยค่ะป้า
เดี๋ยวช่วยลูกน้อง
เอาเลยเอาเลย อันนี้น้องเขาไปตัดมาสดๆเลยนะคะทุกคน นี่เลยเลือกเอาได้เลยแล้วคุณป้าเขาบอกว่าถ้าใครที่เข้ามาชมสวนนะคะไปเดินดูที่ต้นนะคะถ้าเกิดว่าต้นไหนที่ยังไม่ได้ตัดหรือว่ายังไม่ได้แบบเอามาแล้วเขาก็คือได้เวลาทานได้แล้วป้าเขาบอกว่าตัดสดๆให้ถึงต้นเลยค่ะ นี่ค่ะทุกคนเราก็หลังจากที่ไปเที่ยวสวนมาแล้วนะคะข้างในนะคะสวนอินทผลัมของคุณแม่มาลีนะคะอินทผลัมเยอะมากแล้วก็รอบนี้นะคะเป็นรอบแรกสุกแล้วแต่ถ้าเกิดว่าใครมาไม่ทันรอบนี้นะคะนู่นเลยนะถ้าใครมาไม่ทันนะคะจะพลาดจะต้องไปรอกินอีกทีนึงเดือนกันยานู่นน่ะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะรอบแรกสุกแล้วเริ่มมาได้เลยค่ะสวนเปิดวันแรกนะคะสวนเปิดวันแรกวันที่24 กรกฎาคมนี้เท่านั้นนะคะทุกคนมาได้เลย
อันนี้โลเท่าไหร่
สีเหลืองนะคะ original หวานฉ่ำนะคะโลละ250 บาทแต่ถ้าเกิดว่าใครชอบสีแดงสีแดงราคาอยู่400 บาทค่ะทุกคนค่ะแนะนำว่ามาซื้อสดๆจากสวนดีกว่าโอเค